ภาณุ อุทัยรัตน์ อดีตสมาชิกวุฒิสภา และพันเอกสิทธิชัย บำรุงเขต ผู้บังคับการทหารพราน 46 ร่วมเป็นประธานพิธีสวดพระอภิธรรมศพพระครูวรปัญญาประยุต ประกอบ ศรีนราธิวัฒน์ อดีตเจ้าอาวาสวัดราษฎร์สโมสร อำเภอรือเสาะ เมื่อค่ำวันที่ 28 ธันวาคม 2567 นายภาณุ อุทัยรัตน์ อดีตสมาชิกวุฒิสภา และเลขาธิการศูนย์อำนวยการบริหารจังหวัดชายแดนภาคใต้ และพันเอกสิทธิชัย บำรุงเขต ผู้บังคับการทหารพราน 46 ร่วมเป็นประธานเจ้าภาพพิธีสวดพระอภิธรรมศพพระครูวรปัญญาประยุต ประกอบ ศรีนราธิวัฒน์ อดีตที่ปรึกษาเจ้าคณะจังหวัดนราธิวาส อดีตเจ้าอาวาสวัดราษฎร์สโมสร ได้มรณภาพเมื่อวันที่ 24 ธันวาคม 2567 ด้วยโรคหัวใจ ณ โรงพยาบาลพัทลุง โดยมีนายภูมิศักดิ์ ชูเย็น ผู้อำนวยการสำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัดนราธิวาส หัวหน้าส่วนราชการ เจ้าหน้าที่ทหาร ตำรวจ ประชาชนในพื้นที่และใกล้เคียงร่วมพิธีสวดพระอภิธรรมศพ สำหรับการสวดอภิธรรมมาตั้งแต่วันที่ 25 ถึง 28 ธันวาคม 2567 จะทำพิธีปิดศพในวันที่ 29 ธันวาคม 2567 ณ วัดราษฎร์สโมสร อำเภอรือเสาะ จังหวัดนราธิวาส ทั้งนี้ทางคณะสงฆ์จังหวัดนราธิวาสนำโดยพระเดชพระคุณพระโสภณคุณาธารเจ้าคณะจังหวัดนราธิวาส ได้มอบเงินจำนวนทั้งสิ้น 70,940 บาท ถวายการสวดอภิธรรม 8,000 บาท ยอดเงินคงเหลือ 62,940 บาท โดยมีพระครูปลัดสุวัฒน์ ปรีชากุล รักษาการแทนเจ้าอาวาสวัดราษฎร์สโมสร เป็นผู้รับมอบ ประพันธ์ ฤทธิวงศ์ บรรณาธิการเว็บไซต์สื่อออนไลน์ปลายด้ามขวานชายแดนใต้ ภาพข่าว รายงาน
เตรียมอธิษฐานตามครับ Nāmarūpaṃ aniccaṃ, nāmarūpaṃ dukkhaṃ.
Dhammino.
62,910 บาท ลำดับต่อไปข้าขอกราบอาราธนาพระเดชพระคุณพระโสภณคุณาธาร ได้ถวายมอบให้กับพระครูปลัดสุวัฒนปรีชาคุณ ผู้รักษาการเจ้าอาวาสวัดราชสโมสร เป็นลำดับต่อไป ขอกราบอาราธนา
Anāgate
วิวัชชันตุ สัพพะโร
บูชาพระรัตนตรัย นะโมตัสสะ
เจ้าทั้งหลาย
ขอน้อมถวาย
น้อมถวาย
กัปปิยทานที่ปรากฏในตอนนี้
ที่ปรากฏ
ยะถา วาริวะหาปูรา ปะริปูเรนติสาคะ